สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Theedanesan ค่ะ วันนี้คุณแม่มาดูพี่ธีร์เขาซ้อมแบดมินตันกันค่ะทุกคน หลังจากที่ได้มีการ concern survey ดูแล้วฝึกเรียนแล้วค่ะ ทดลองเรียนแล้วว่าชอบไหม ตกลงจะเรียนแบดมินตันหรือเปล่า เรียนไหมโอเค เรียนครับอ่ะเรียนก็ไป แต่วันนี้ก็คือเป็นวันเริ่มแรกของการเข้าคอร์สเรียนนะคะทุกคน ทำไมคุณแม่เข้ามาดูไม่ได้ ก็แปลกใจค่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงวัยค่ะ อาจจะเป็นเขินอายในระหว่างที่เรียนไม่ต้องการให้คุณแม่เข้ามารับชมด้วย คุณแม่ก็แอบเข้ามานะคะทุกคน <laughs> คือเราบอกว่าคือเราเข้ามาจ่ายอุปกรณ์ให้ค่ะ และนี่ก็คือสนามแบดมินตันคอร์ตสีเขียวค่ะ ซึ่งพี่ธีร์ได้บอกว่ามันจะมีสองฝั่งมีคอร์ตสีเขียว คอร์ตฟ้า คอร์ตเขียว เราก็เลยมาดูบรรยากาศ อันนี้แอบดูลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากการที่แอบดูลูกนะคะ เจ้าของสนามแบดมินตันก็เข้ามาเจอบอกว่าสามารถเข้าไปถ่ายข้างในแล้วก็มีชั้นสองให้ถ่ายได้นะคะ มองจากมุมสูงลงมาแล้วก็ถ่ายได้เลยค่ะคุณแม่ เราก็โอ้โห ขอบคุณนะคะ ดีใจแล้วก็ที่จะได้เก็บภาพบรรยากาศพี่ธีร์เข้าเรียนแบดมินตันให้มาชมกันนะคะ วันแรกของพี่ธีร์ค่ะ ก็ยังไม่อะไรชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าคุณแม่ก็เก็บได้เท่าที่เก็บได้ค่ะ ก็อยากจะเอาไว้ให้รู้ว่าเออนี่ตอนที่ตอนนี้เขาเท่าไหร่ อายุสิบขวบพี่ธีร์เริ่มเรียนแบดมินตันค่ะ ทุกคนครั้งแรก เก็บไว้ให้น้องอะค่ะ เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ วิ่งเข้ามาใกล้ๆเนี่ยค่ะ เสื้อไม่เหมือนเพื่อนรองเท้าไม่เหมือนเพื่อนค่ะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งเริ่มเรียนวันแรกแล้วค่ะ ชุดก็ยังไม่มา ไม้รอขึ้นเอ็นอยู่ค่ะ ต้องให้โค้ชเป็นคนเลือกว่าน้องจะต้องขึ้นเอ็นน้ำหนักกี่ปอนด์เท่าไหร่อะไรยังไงค่ะ คุณแม่ก็ยังไม่รู้สัก แน่นอนค่ะทุกคนคุณแม่ยังไม่ทราบศัพท์ในเรื่องของการเล่นกีฬาแบดมินตันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสมัยเป็นสาวเรามีแต่เป็นเล่นเฉยๆ เป็นเล่นในรูปแบบออกกำลังกายค่ะ เราก็ไม่ได้เรียน เรารู้แต่ว่าเสิร์ฟข้ามเน็ตตีลงเส้นในขอบอะไรแค่นั้นแหละค่ะ เพื่อนพาไปเล่น เราเป็นสายออกกำลังกาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเรียนจริงจังรู้กติกาเท่าไหร่ค่ะทุกคน เน้นเหงื่อค่ะ ออกกำลังกายนี่ค่ะ พี่ธีร์กำลังวิ่งกับเพื่อนนะคะ คนนี้ค่ะ เป็นคนที่ไปไปเรียนแบดมินตันกัน พี่ธีร์เขาก็ ตัดสินใจไม่ลังเลค่ะ ก็ทดสอบไปลองไปดูค่ะ แป๊บเดียวก็โอเค say yes ค่ะ ไปเรียนดีกว่า นี่คือสนามคอร์ตน้ำเงินหรือคอร์ตฟ้าที่เขาเรียกกันนะคะ มันมีสองฝั่งมีคอร์ตเขียวคอร์ตฟ้าที่พี่ธีร์เขาเรียก คุณแม่มาถ่ายมุมบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลงไปข้างล่างค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ถ่ายอยู่ชั้นสอง ลงมาข้างล่างเป็นภาพมุมสูงค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก พี่ธีร์ก็ยังไม่รู้อีกนะว่าคุณแม่นะคะมาเก็บภาพไปแล้ว เดี๋ยวก็จะรู้ค่ะ <laughs> นี่ไง เพื่อนบอกแล้วว่าเจอเรียบร้อย